วันนี้มาเจอกับรถวิ่งน้อยไมล์น้อยอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถเจ้าตลาดรุ่นนี้นะคะ เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์ที่นิยมสุดๆเลยนะคะสำหรับน้อง Isuzu D-Max ปี 2020 หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้น้องเป็นตัว Highlander นะคะ รุ่นย่อยเนี่ยคือตัว LDA นะคะสำหรับคันนี้นะ กระจังหน้าโครเมียมแปะด้วยโลโก้ของ Isuzu D-Max นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่นะคะ เป็นสีขาวมุกเดิมออกห้าง สวยๆ แบบนี้เลยนะคะมา เป็นล้อแม็กเดิมออกห้างนะคะแม็กอลลอยขอบ 17 นะคะ คันนี้เป็นตัวสูงแต่ถ้าอยากได้แม็กฟรี 1 ชุดเข้ามาคุยกัน รุ่นนี้จะเป็นตัว L นะคะ จะมีไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะอ่ะ สีรอบคันก็ประมาณนี้สวยฉ่ำนะคะแม็ก liner เนี่ยแทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว L เนี่ยจะมีกล้องหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีที่เหยียบกันชนหลังให้เรียบร้อย อ่ะ นี่เป็นไง ไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นเอง แม็ก liner ไม่มีรอยตามการใช้งานเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้บรรทุกนะคะ รถปี 2020 ด้านหลังเนี่ยน้องเป็นไฟ LED นะคะ ที่โดนขโมยบ่อยมาก โดนขโมยเก่งมากเลยนะคะอ่ะดูรอบคันกันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่า ภายในโฉมสวยๆแบบนี้ ภายในยังฉ่ำใหม่มาก ไม่มีตำหนิแต่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมจอ 7 นิ้วให้นะคะ คอนโซลเนี่ยน้องเป็นไฟเบอร์นะคะ คือมีปุ่ม power outlet นะคะ รองรับ FM AM Bluetooth นะคะ รับทุกอย่างเลย นี่มีที่พักแขนให้ด้วย สวยมาก แล้วก็เบาะนะคะ น้องจะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้นะ เป็นตัว LDA นะคะ ถ้าเป็นตัว Z จะเป็นเบาะหนังนะอ่ะห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างขวางกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เป็นไง ไม่แคบไม่เล็กจนเกินไปแถมมีแอร์ให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะอ่ะ 1.9 Blue Power ห้องเครื่องเขาให้อะไรเราบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เครื่อง 1.9 Blue Power คันนี้นะคะ ห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะนางฟ้าสวยกริบเลยนะ ดูเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีแกะไม่มีแงะนะคะ ยังสวยเดิมออกห้างมาแบบไหนก็ยังเหมือนเดิมหมดนะคานอะไรใด ๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ทุกอย่างนะ ซีลออกห้างจากโรงงานเป็นยังไง วันนี้ก็ยังเป็นแบบเดิมนะคะ คันนี้เนี่ยการใช้งานน้อยมาก ไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นเอง แผ่นเพจมอกพลาสติกยังอยู่อยู่เลย เป็นไงล่ะ นางฟ้าสุดๆ กับเครื่อง 1.9 Blue Power นะคะ มีเบรก ABS มาให้ครบพร้อม คือคันนี้เนี่ยพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะออกรถกับอัมพมคาเนี่ยใช้งบเพียง 99 บาทนะคะ โปรโมชั่นเนี่ย warranty ให้ 3 ปีเต็มนะคะ แถมรับประกันโครงสร้างทั้งคัน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนย้อมแมว ตัดต่อก็ไม่ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรารับประกันโครงสร้างให้ ถ้าเห็นคลิปนี้จากช่องทางใดนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แนทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ